ครับ
มึงไม่ได้เป็นคนทำก็จริง
ก็ มีความรู้สึก
แต่ครูจะถือว่ามึงส่วนมีส่วนร่วมรู้เห็นร่วมคิด
เสียดาย นะผู้ร่วมงานที่ดี
ปิดบังครู
ทั้งแปดท่านไม่ว่าจะเป็นครู
ครูจะเรียกมาชี้ได้ยังไงไม่งั้นครูจะตอบเรื่องมึงได้ยังไงล่ะ
คนงานก็ดีนะมีความผูกพันกัน
ใช่ไหมล่ะ
นานมาก นะโดยเฉพาะ อาจารย์ธเนศและอาจารย์วิชัย
มึงเอาอะไรขีด
นะได้ร่วม
หืม
ขบวนการมาก็มาก
ไม่ได้เดิน
นะครับรู้สึกเสียดายมากหรือแม้กระทั่งนักการแล้วก็ผู้ที่ early ก่อนเกษียณก็เสียดายจริงๆแล้วผมก็จะ
ไอ้ดำอ่ะ หืม
early แต่เผอิญเงินเดือนขึ้นก็เลยไม่ early
มึงแน่ใจนะว่ามึงไม่ได้เล่นกัน
<laughs> นี่คือตามสไตล์ผมก็ท้ายนี้ก็ขอให้ ทั้งแปดท่าน
ไม่ได้ออกไปเลย
ครับ มีสุขภาพ ร่างกายที่ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับแล้วก็มี ความสุขในบั้นปลาย ของชีวิตนะครับแต่ยังไม่ตายนะต้องมาหาเราบ่อยๆนะครับเพราะว่าคิดถึงทุกทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ จบพอ